สวัสดีค่ะ นี่คือ <laughs> อาหารเช้าของแม่น้องผักบุ้งเนาะตื่นมา เวลาไหนก็จะมีเนี่ยนะคะ นม แล้วก็นี่ค่ะ <laughs> ปาท่องโก๋ทำเองนะคะทำแบบมั่วๆเนาะอยากกินอะไรทำกินเลยค่ะอันนั้นนะ แต่อร่อยอยู่นะคะ แล้วก็นมถั่วเหลืองเนาะ ใส่น้ำผึ้งนิดๆให้มันหอมมันก็จะคล้ายๆน้ำเต้าหู้เนาะอยากกินนะคะ ก็ อาหารเช้าหลักของแม่น้องผักบุ้งก็อันนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ กินไม่เบื่อเลย <laughs> ตั้งแต่มีน้องมาเนาะ อยากกินอะไรก็ต้องหากินเนาะต้องทำกินเอง อารมณ์ก็จะมีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นี่ค่ะมะม่วงนะคะทำมะม่วงกินเนาะ แก้ขัด มะม่วงนี่ก็ใส่น้ำตาลเยอะเกินเลยนะคะ หวานมากเลยนะ <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติก็ ถูกปากสำหรับคนท้องเนาะ แต่ว่ากินเข้าไปก็เดี๋ยวก็ออกหมดนะคะ เพราะว่า ก็จะแพ้ท้องเนาะ อาการของคนท้องก็จะมีหลายรูปแบบเนาะ ก็กินกินไปค่ะ อร่อยอยู่นะคะ ถูกปาก ถูกปากเราทำแบบ ให้ถูกปากกินอร่อย กินแก้ขัดนะคะมะม่วงกว่าจะหาได้โอ้โห ทรหดอดทนนะคะ <laughs> กว่าจะหามะม่วงได้แต่ละลูกมากินเนี่ย ทรมานนะคะ ทรมานคนท้อง คนท้องก็อยากกินนู่นกินนี่ อยากกินทุกอย่างที่เราเห็นแต่ว่าเราไม่สามารถกินได้เนาะ เพราะว่าบางอันบางอย่างเราก็หาไม่ได้เนาะ กว่าจะได้ก็นู่นเลยค่ะ นั่งน้ำตาไหลน้ำตาซึม <laughs> มีอาการแบบร้องห่มร้องไห้อยากกินให้ได้ด้วยนะคะโอ้ยทรมานจริงๆเลย แต่ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อร่อยนะคะแซ่บแซ่บแซ่บถูกปากเนาะ ช่วงนี้ก็กินอาหารได้เยอะหน่อยเนาะ แต่ว่าก็มีอ้วก มีแบบอาเจียน มีอะไรบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าคนท้อง ก็จะมีอาการหลายรูปแบบนะคะ มีเหนื่อย มีหอบ ช่วงไหนอยากจะอ้วกก็อ้วกนะคะ ถ้าวันไหนเรากินลงไปปุ๊บก็ อยากอ้วกก็อ้วก เต็มที่เลยเนาะ นี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ